อยากเป็นเซียนเหนือเซียนต้องภาคเพียรและตั้งใจ ความรู้ย่อมเรียนทันกันได้ สิ่งสำคัญอยู่ที่ใจต้องไม่ท้อ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงศ์กลับมาพบกับครูพงศ์นะครับ ครูพงศ์จะพาพี่น้องทุกท่านไปศึกษาเกมหมากรุกไทยของท่านอาจารย์นกกระจิบในรอบคัดเลือกนะครับ ในการแข่งขันหมากรุกไทยชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในเกมนี้นะครับจะเป็นเกมระหว่างท่านอาจารย์นกกระจิบหมากขาว กับพี่นุกุลธรนะครับผมหมากแดง เกมจะสนุกสนานขนาดไหน เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง พี่นุพัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมางอสอง พี่นุกุลนะครับปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอชิงสี่ พี่นุกุลพัฒนาม้าขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ พี่นุกุลพัฒนาคนขึ้นชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม พี่นุกุลปูเบี้ยชอช้างห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมางอสอง พี่นุกุลนำเรือมาที่ชอช้างแปด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าอีกตัวขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ พี่นุกุลนะครับพัฒนาม้าขึ้นคอหกเป็นม้าโยงขวาเช่นเดียวกัน ลักษณะการเปิดหมากของพี่นุกุลนะครับจะเป็นม้าโยงขวานอกแบบนะครับเพราะว่านำโคนขึ้นไปก่อน เม็ดยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ส่วนอาจารย์นกกระจิบจะเป็นม้าโยงขวามาตรฐานนะครับ อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอชิงสอง แปรขบวนด้วยเบี้ยคู่ริมครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ย ฝ่ายพี่นุกุลใช้เบี้ยขึ้นไปกิน เตรียมส่งเบี้ยไปไล่ม้านะครับอาจารย์นกกระจิบรู้ทันครับยันเบี้ยไว้ พี่นุกุลปิดศึกทางด้านปีกซ้ายของตนเองนะครับด้วยการยันเบี้ย อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยคู่กลางครับเตรียมลำเลียงโคนขึ้นมาเป็นไม้ยงขวาขุนพลเดี่ยว พี่นุกุลเลือกกินแลกเบี้ยนะครับที่งอสี่ไล่เม็ดอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินรักษาเบี้ยคู่กลางไว้นะครับ ในจังหวะนี้พี่นุกุลนะครับเลือกถอยม้าลงมาเตรียมขึ้นไปงอเจ็ดเป็นม้าเทียมนะครับ เตรียมตั้งรับอาจารย์นกกระจิบแบบเต็มสูบนะครับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงโคนขึ้นมางอสามครับ พี่นุกุลนะครับลำเลียงม้าขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง พี่นุกุลลำเลียงโคนขึ้นชอชิงหกเป็นม้าเทียมโคนสุชาตินะครับหรือโคนเซียนป่อง จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยกอสามขึ้นมากอสี่ ไม่ยอมให้พี่นุกุลขยายเบี้ยขึ้นนะครับถ้าขยายเบี้ยขึ้นจะถูกกินตัดเบี้ยนะครับเรือจะขาด พี่นุกุลลำเลียงม้าขึ้นไปชอช้างหก เป็นม้าฉงนนะครับ อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอไข่สี่ เรียงเป็นเบี้ยคู่ริมนะครับ พี่นุกุลนำเม็ดขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือออกคลองครับที่คอหนึ่งโจมตีโคนของพี่นุกุล พี่นุกุลนำเรือขึ้นผูกโคนครับเป็นลักษณะของเรือมเหสวน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยสะกดทับขึ้นมาขอไข่ห้า พี่นุกุลเลือกยันเบี้ยไว้ครับ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าลักษณะ ทางด้านปีกสองด้านของทั้งสองฝ่ายนะครับเป็นการยันเบี้ยไว้ดังนั้นเกมนี้จะต้องสู้รบกันตรงพื้นที่ตรงกลางนะครับหรือพื้นที่ center นะครับ อาจารย์นกกระจิบเตรียมซ้อนเรือโจมตี จุดอ่อนของพี่นุกุลนะครับ พี่นุกุลเลือกถอยเม็ดมาผูกโคนไว้ อาจารย์นกกระจิบซ้อนเรือไว้ก่อนครับ พี่นุกุลนำขุนขึ้นจอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนลงไปที่ชอชิงหนึ่งครับ พี่นุกุลนำขุนนะครับลงมาจอแปด เดินเพื่อรอจังหวะนะครับ ประมาณว่าถ้าท่านอาจารย์นกกระจิบอยากที่จะชนะก็ให้บุกเข้ามานะครับ อาจารย์นุกุลพร้อมที่จะตั้งรับอย่างเต็มสูบนะครับ อาจารย์นกกระจิบจึงไม่รอช้านำเรือมากดขุนก่อนเลยครับผม พี่นุกุลขอเดินเรือขึ้นชอช้างเจ็ดเป็นเรือแม่เหสวนนะครับผมทั้งสองด้านเลยนะครับ อาจารย์นกกระจิบเมื่อเปิดหมากเตรียมพร้อมตัวหมากได้พร้อมแล้วเริ่มปฏิบัติการบุกนะครับลำเลียงโคนขึ้นมาคอสี่ พี่นุกุลนำเม็ดขึ้นไปตั้งรับ อาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าขึ้นมาขอไข่สามเป็นม้าฉงนนะครับ เรามาดูว่าอาจารย์นกกระจิบเดินม้ามาที่ขอไข่สามมีแผนจะนำม้าตัวนี้ไปอยู่ที่ตาไหนนะครับจับตาดูให้ดีๆนะครับเป็นทักษะของการลำเลียงตัวหมากเพื่อเข้าทำนะครับ พี่นุกุลหลบขุนจากตากดครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้าลงไปคอหนึ่งครับ พี่นุกุลเดินขุนรอจังหวะครับผมอาจารย์นกกระจิบโยกม้ามางอสามครับ พี่นุกุลถอยโคนมาที่งอแปด อาจารย์นกกระจิบดึงเม็ดถอยลงไป พี่น้องมือใหม่นะครับ เวลาที่คู่ต่อสู้เดินเม็ดถอยลงไปอย่ามองแค่เม็ดนะครับแต่ให้มองต่อไปว่าที่ท่านอาจารย์นกกระจิบดึงเม็ดถอยลงไปท่านมีจุดประสงค์อะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราอ่านแผนออกเราก็จะไม่พลาดนะครับผม ในจังหวะนี้ อาจารย์นกกระจิบมีจุดประสงค์ต้องการส่งเบี้ยสูงขึ้นมาไล่โคน ซึ่งเราจะเห็นว่าโคนหลบไปตาไหนไม่ได้นะครับ และในจังหวะนี้พี่นุกุลนะครับ ลืมมองจุดนี้ครับจุดเดียวเลยครับ ทำให้พลาดนะครับซึ่งจังหวะนี้พี่นุกุลท่านไปเลือกเดินเรือมาคอเจ็ด กดโคนกดเรือนะครับ ต้องการที่จะโจมตีอาจารย์นกกระจิบนะครับแต่ว่าลืมมองว่าจะถูกอาจารย์นกกระจิบบุกนะครับอาจารย์นกกระจิบจึงบุกด้วยเบี้ยจอห้าครับผม ได้เปรียบเลยนะครับ เบี้ยจอห้าตัวนี้ไม่ถูกกินฟรีเพราะว่ามีตัวผูกนับปากนะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ฝ่ายผูกมีสี่ฝ่ายโจมตีมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งการจะโจมตีให้ได้เปรียบจะต้องมีจำนวนปากมากกว่านะครับ ดังนั้นเท่ากับว่า ถูกเบี้ยซึ่งมีหนึ่งคะแนนมาไล่โคนซึ่งมี สองจุดห้า หรือสามคะแนน ถือว่า พี่นุกูลเป็นรองอย่างมากเลยนะครับจังหวะนี้ มาดูว่าพี่นุกูลจะแก้เกมกลับมาอย่างไรดีนะครับ พี่นุกูลเลือกกินแลกเบี้ยก่อนเลยครับอาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน จังหวะนี้พี่นุกุลเลือกนำโคนนะครับขึ้นไปแลกกับเบี้ย อาจารย์นกกระจิบกินโคนเลยครับ ถ้าพี่นุกุลกินตอบอาจารย์นกกระจิบจะหงายเบี้ยไล่ม้า ก็จะได้เปรียบเยอะมากนะครับ ตอนนี้อาจารย์นกกระจิบนำโคนหนึ่งตัวแล้วนะครับ จังหวะนี้พี่นุกุลถอยม้าลงมาผูกเบี้ย อาจารย์นกกระจิบบุกต่อด้วยการยกม้ามางอสี่ครับโจมตีเบี้ย พี่นุกุลลืมมองเบี้ยตัวนี้นะครับว่าจะถูกกิน นำเรือมาตานี้ครับผมอาจารย์นกกระจิบไม่รอช้ากินหงายไล่เรือครับ พี่นุกุลหลบเรือนะครับมาที่ตาชอช้างเจ็ดอาจารย์นกกระจิบกินม้ารุก พี่นุกุลใช้โคนนะครับเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบหงายเบี้ยไล่โคน พี่นุกุลนำโคนขึ้นไปงอหก อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่คอหกครับ พี่นุกุลเสี่ยงบุกแล้วนะครับนำเบี้ยขึ้นไปแลกอาจารย์นกกระจิบกินแลก พี่นุกุลนำเรือเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่เรือ พี่นุกุลขยับเรือลงมาครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาไล่เรือ พี่นุกุลถอยเรือมาที่ชอช้างหก อาจารย์นกกระจิบนำโคนบุกเข้ามาไล่เรืออีกครับ พี่นุกุลนำเรือขึ้นไปชอช้างห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำม้าที่งอสามเข้ามาบุกครับผม เตรียมนำเบี้ยหงายนะครับมารุกจนนะครับ พี่นุกุลจึงตัดสินใจใช้โคนกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำเรือเข้ามากิน พี่นุกุลเลือกหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนอีกตัวบุกเข้ามาครับ จังหวะนี้พี่นุกุลนำเบี้ยหงายมาไล่โคน อาจารย์นกกระจิบแก้เกมกลับด้วยการนำเบี้ยหงายนะครับมารุก จังหวะนี้ถ้าหากพี่นุกุลนำม้าไปกินนะครับอาจารย์นกกระจิบจะใช้เรือนะครับกินเม็ดรุก ฝ่ายพี่นุกุลตัดสินใจจังหวะนี้นำเรือกินนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนงอนะครับบุกเข้ามาจอหก ไล่กินเรือครับ ฝ่ายพี่นุกุลใช้ม้ากินตัดโคน อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามากินม้าไล่เรือ และขู่จะนำเรือกินเรือที่ชอช้างห้าของพี่นุกุลนะครับ พี่นุกุลตัดสินใจใช้เรือกินแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินเรือที่งอเจ็ดรุก จังหวะนี้พี่นุกุลตัดสินใจยอมแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบไปครับผม เป็นท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับเป็นฝ่ายบุกชนะพี่นุกุลในรอบคัดเลือกในหมากรุกไทยชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ หวังว่าเกมนี้นะครับจะทำให้พี่น้องทุกท่านสนุกและมีความสุขกับกีฬาหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับ ครูพงษ์ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและพี่นุกุลธรเป็นอย่างสูงนะครับที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มารับชมได้มาศึกษาเกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ